สวัสดีค่ะ เดียค่ะ เป็นเจ้าของร้านนิยมเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมาบตาพุดนี้ค่ะ ที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ มีขนมจีน น้ำยากะทิปักใต้ แกงไตปลา แล้วก็น้ำยาป่าปลาร้า แกงเขียวหวานไก่ ซุปเปอร์หม้อไฟ ขาไก่จิ้มซีฟู้ด ไก่ตุ๋นจิ้มซีฟู้ด และข้าวไก่ตุ๋นค่ะ ถ้าใครมาทานนะคะ แบบเป็นแก๊งแนะนำเลยเป็นชุดบิ๊กโบค่ะ ชุดนี้จะทานได้ประมาณถึง สี่ห้า คน จะเป็นชามใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีเส้นให้ หนึ่ง จาน สี่ เส้น ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย นอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีเซตไก่ทอด เลือกได้เลยนะคะ ที่ร้านมีหลากหลายเมนูมาก รับรองรสชาติอร่อยเลิศถูกใจแน่นอนค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น outdoor ค่ะ ร้านจะมี สอง ชั้น ด้านบนจะเป็นห้องแอร์ค่ะ ทางร้านนะคะ รับจัดเบรกรับทำข้าวกล่อง รับจัดเลี้ยง ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง หก หก หนึ่ง นิยมเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยินดีให้บริการค่ะ